ก็สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับอุ้มเมอร์นะครับผม วันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์แกล้งพี่ๆในตี้นี้นะครับโดยการเล่นคิวเลนนะครับผม โอเคนะก็เป็นคิวเลนเกม2นะครับนะก็มาเกียนหน่อยแล้วกัน อาจจะเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยถนัดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคส่วน rune และ item มีบอกในคลิปนะครับพร้อมพลังแฝงนะ เราก็จะเริ่มฟาร์ม blue นะครับพยายามตีด้านหลังนะคีมันจะออก 100% นะ ถามว่าผมรู้ได้ไงครับดูจากคลิปพี่ดอยเซอร์มา ก็มาดูการเกรียนครั้งนี้ของเราจะแพ้หรือชนะนะครับก็แนะนำให้ทำกับคนรู้จักนะถ้าไปทำกับคนไม่รู้จักแม่งด่าเละแน่ๆ โอเคครับเกมนี้เราก็จะมีผมคิวเลนเป็น jungle นะครับผมแล้วก็ซิปเป็นโรมมิ่งนะครับผมแล้วก็เต๋อเซียน เป็น mage นะครับผมแล้วก็เทวนาร์เป็น carry นะครับผมแล้วก็ยีน่าเป็น offlane นะครับผมประมาณนี้นะ ก็จะฟาร์มลงล่างนะครับผมเกมนี้มีแต่ตัวบางไว้ฝั่งนู้น บางมากมากนะครับผม carry ฝั่งเขาเป็นเอเลนดอร์นะเป็น carry ที่ยิงดาวกระจายติดผีเสื้อครับ หลบนกไม่ได้วะ <laughs> ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่เล่นแล้วเอามาพากย์ใหม่นะครับเพราะว่าบางคนถามว่าทำไมพี่ไม่เล่นสดๆไปเลยนะครับถ้าผมเล่นสดๆไปมันจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับ มันจะทำให้คลิปไม่มีอรรถรสในการดูนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนแล้วกันเห็นเอเลนดอร์โผล่บนนิดนึงนะ นี่ไง ดักตรงมังกรเล็กแล้วกันครับผมทุกคน เอเลนดอร์เหมือนเขาจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะ หรือเปล่าวะ rune item แล้วก็พลังแฝงในคลิปนะครับอุ้ยแต่ตอนนี้มอทอสมาแล้วครับต้องจัดแล้ว <laughs> ลาดไม่ได้ด้วยโอเคครับเราเล่นใจเย็นๆนะต้นเกมเรามันไม่ได้แรงนะเจ้าตัวคิวเลนเนี่ย ก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับก็ควรจะเล่นใจเย็นนะสำหรับคิวเลนนะครับต้องการของนิดนึงนะ ถ้า late game ก็เรา carry โบเดียวหายครับ โอเคเดี๋ยวเราฟาร์ม blue แล้วกัน เฮ้ยมอทอสมาได้ไงอ่ะโอ้เอาเตี๋ยวเซียนไว้เดี๋ยวต้องฆ่ามอทอสแล้วทุกคน ชืบ ชืบ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย งงเลยว่ะ <laughs> ชิปแม่งอมผมว่ะโอ้โหพี่ชายแม่งเล่นผมแล้วว่ะ <laughs> มอทอสแม่งไม่ตายเฉยจบแล้ว งงในช็อตเมื่อกี้พี่เขามาอมผมเฉยเลย โอ้โห ก็เลยไม่ได้บินวอล์กไปฆ่าเจ้าตัวมอทอสต่อนะครับเมื่อกี้พลาดไปเลยวะ อันนี้ ถ้ามีมานาพี่เขาแม่งกิ้งใส่สลิมไปแล้วเมื่อกี้นะ อันนี้พี่ที่มาเล่นโลมให้นะครับก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกัน แต่น่าจะโหดอยู่นะคนนี้เพราะการสไตล์การเล่นโลมแม่งโหดมาก อุ้ยวันนี้ก็มากับ พี่เขาคนเดิมครับพี่เซนครับ ที่จะมาเกือบแทบทุกคลิปนะ เป็นแอดมินของช่องนั่นเองนะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับก็ add ID ไลน์ที่เข้าไปเลยนะ จะมีไว้ add เดี๋ยวเคลียร์คลิปกันอ้าวชิปหายละอุ้ยเดี๋ยวเซียนแช่ได้อยู่ครับ ต้องออกมาว่ะ รอ ulti เฮ้ยรอดอยู่นิดเดียว เกือบพลาดโอ้โห ถ้าผมไม่มีเคียวเมื่อกี้คือตายแล้วนะ เมื่อกี้รอดได้เพราะเคียวรัวๆเลยนะไม่เกี่ยวกับอันอื่นเลย โห ตอนนี้เราก็ฆ่าไป2ตัวครับผมเราก็ใจเย็นนะ ปรับฟ้าเพิ่งโดนดึงไปว่ะ จะมาดึงอีกแล้วเหรอ ชึบ ถ้าดึงโดนผมแม่งผมกลัวนาตาย่าแม่งสวนมาช็อตเมื่อกี้ ดีแล้วดึงบัฟฟ้าไป ถ้าดึงโดนผมแม่ง skill ไม่มี เดี๋ยวแม่งชิบหาย ผมยิ่งเล่นคิวเลนไม่ค่อยช่ำอยู่ไง โอเค อุ้ยกลาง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 ใส่กันแล้ววะ ไปไม่ทันแน่ๆว่ะทุกคน เขาเลิก fight กันแล้วเราต้องไปเอามังกรเล็ก carry ตัวใหม่ว่าจังได ว่าจังได เขาถอยแล้วผมตีมังกรเล็กแล้วกัน เฮ้ยมาทอส แขกไม่ได้รับเชิญ นายจะมารัดมังกรฉันไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยเราได้อยู่เราได้อยู่ ชึบ ชึบเวลาตีแม่งโล่ขึ้นว่ะ ไม่เป็นไรเราฆ่าได้อยู่ดี ให้ผมรู้สึกเหมือน มาหลอดเลยนะเวลา skill 2ดูเลยอ้าวโดนดึงเลย จบ <laughs> ไม่เป็นไรครับมีเกิดใหม่อยู่ โอ้ double kill ว่ะต้องไปกันบน คลิปดันด้วยนะ เฮ้ยเอเลนดอร์ยืนนิ่งว่ะ ตอนนี้ก็ต้องภาวนาให้เอเลนดอร์มันตีป้อมนะเดี๋ยวผมจะใช้ step ขั้นเทพครับ เหมือนเราจะไม่อยู่ครับเราก็จะไปลอยหลังเอเลนดอร์พึบพึบพึบอ้าว ulti เข้ากำแพงก็แตกไปดีครับ สวยสวยสวยเฮ้ยมอทอสว่ะ โอ้โหมอทอส skill หนึ่งเหมือนจะมีโล่คล้ายๆมาหลอดเลยนะ เวลาที่มาหลอดใช้ skill 2นะ เออดีว่ะ แต่ผมไม่มีมอทอสนะก็เลยอาจจะไม่ได้เล่นครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็ต้องไปเกรียนเพื่อนละเอาตัวอะไรไปป่าดีวะ กำลังคิดอยู่ เฮ้ยบนแม่งตายว่ะพี่ปันผมโดน solo queue บ่อยมากเลยเฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ solo queue นี่ว่ะมาแต่ย่าฆ่า แต่ผมต้องไปฟาร์มแดงแล้วครับผม ฟาร์มกันสักหน่อย โอ้สลีมคนเดียวว่ะเฮ้ยเอเลนดอร์ตีบ้าผมอยู่ฟึบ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  อ้าวชิบหายละ โอ้โหอุมเมอร์อย่าเข้าไปเพื่อน ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับเมื่อกี้ผมหิวไปหน่อยคือเมื่อกี้อ่ะผมรู้ว่าเอเลนดอร์ไม่มีเคียวแล้วมันน่าจะตายแต่ผมลืมไปว่าผมไม่ใช่ตัวต้นเกมนะ damage มันก็จะขาดนิดหนึ่งประมาณนี้นะครับ โอ้เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวว่าจะถือโอกาสมา stream อยู่นะเพราะว่าเกมมันลื่นขึ้นนะครับผมก็ อาจจะได้ stream นะทุกคนนะเดี๋ยวตอนนี้ขอ ลองแอปอะไรต่างๆนะเดี๋ยวเจอกันในช่องอุ้มเมอร์นะครับผมก็กดติดตามไว้ครับอาจจะมา stream นะ ทุกวัน เวลา 2 ทุ่มนะเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะครับว่าวันไหนนะ โอเค ชึบชึบชึบ อยากตีกลางอย่างเลยโอ้โหบนแม่งยังเล่นได้อยู่เหรอวะ <laughs> อันนั้นมัน4-3แม่งชนะไฟได้ไงวะ เฮ้ยบน นาตาย่าแบบไม่มีมานาแล้วอ่ะต้องเอาแล้วflicker แบบนี้ก็ตายดีครับนาตาย่าปุ๊บชุบ ชุบชุบชุบนี่เป็นไง เกือบตายครับนาตาย่าเรา พึบโอ้โหจบแล้วไม่ผ่านคืออันใหญ่หลวง เราต้องใช้เทคนิคการโป๊หรอผมว่าเวลาข้ามคืนโป๊ล่องหนแม่งเลย Very good เดี๋ยวผมต้องแบบว่า เอ้ยไอเฮียป้นบัฟผมอีกแล้วเอเลนดอร์ว่ะคนเดียวเลยนะทุกคนเดี๋ยวรอเพื่อนมาซ้อนครับ เฮ้ยเขามาอีกแล้วว่ะเอเลนดอร์ไม่ถอยครับผมคนนี้ จะเข้าให้สุด อ้าวแตกนะเนี่ย ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบได้ครับ เขาเล่นคล้ายๆสไตล์ผมเลยนะ เหมือนคิวเลนตอนที่ผมเข้าไปห้าวมา <laughs> ที่ไปห้าว2-1อ่ะ โหดเกิน ยามสงบเราก็ไปตีมังกรครับทุกคน ตัวเราดูไปดูมาก็เก็บ objective ไว้นะครับไม่นันตยาวะ ชึบชึบชึบ โอ้โหเสียวแก๊กดึงจังเลย เฮ้ยโอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาทอสกับแก๊กเอาเรื่องวะ โอ้ ซุ่มครับเราเป็นสายซุ่มครับทุกคน ดักสักตัววะผมรอตัวใหม่อะเนี่ย เดินหลงมาแล้วตาย ชืบ ตรงกลางแม่งใส่กันแล้วผมยังไปเคลียร์คลิปด้านบนอยู่ <laughs> ไม่เอาอะไรเลยอุ้มเมอร์ ตีบนครับผมอุ้ยเอเลนดอร์มาวะ ฮึบไปละ เอเลนดอร์ไม่อยู่ละกลัวแตกเหมือนกัน อยากได้คองว่ะทุกคนเราต้องว้าวไปเอาคองกันแล้วมั้ง ชืบชืบ ก็สกอร์สวยอยู่นะผมว่า 6-2-2 เนี่ยก็ผ่านอยู่ ก็ไม่ได้แย่นะครับ ชึบชึบชึบ ชึบนี่แตกไปอุ้ยเฮ้ยเดินโดนหอกว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เกือบตายดีนะที่ผมมีรองเท้าสร้างสถานะ ถ้าไม่โดนดูดเต็มเต็มแม่ง คือจะไม่ติดไปนะแต่นี่มันโดนดูดมาเลยไม่ติดไป เอาเขาตายหมดแล้ววะอยากจบบ้านจัง แต่ไม่ แต่เอลินดอร์แม่งเกิดว่ะ